เขาไม่ได้เรียนรามหรอก แต่ว่าเขาจบได้ด้วย เงินของราม โอ้ยที่การเขาทำตาปริบๆเลยนะ ก็บอกมันช่างคิด เพราะมันรู้ว่าพ่อมันเนี่ยไม่ได้ไปทำธุรกิจอื่นใดเลย ทุกวันนี้ที่ให้มันเรียนเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาจาก ที่ ลงแรงอะไรต่างๆ สอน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 อะไรเงี้ยเนาะแล้วมันก็มีเงินไป แต่ขอโทษนะครับ พูดกันอย่าง ลูกศิษย์อย่าง คนที่รักกันผมไม่ได้ยังชีพอยู่ได้ด้วยเงินที่สอนพวกนี้หรอก เนาะ เพราะว่า โอเคผมมีเงิน จากที่มีแล้วกันเนาะ แต่ว่าที่สอนเนี่ย ก็จะเป็น เงินก็โอเค นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่อย่ามานึกว่า ถ้าไม่สอนนี้แล้ว หรือโครงการโน้นโครงการนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ เพราะถ้า ลูกศิษย์ผมคิดอย่างนั้นผมก็จะเสียใจ ว่าไม่ใช่ เงินตรงนั้นแล้วมาสอน แต่เพราะอยากมาสอน เธอดูสิเวลาเธอเรียกเธอบ้างอะไรบ้างดูสิเวลาผมสอนเนี่ยผมมีความสุขออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดเรื่องดีๆของรามคำแหงเนี่ยผมยิ่งมีความสุขอย่าง นั้น เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกว่าอย่าให้ผมมีความสุขคนเดียวสิคุณมาเรียนคุณก็ควรจะมีความสุขด้วย จะไม่ทุกข์ร้อนอะไร เนอะอาจารย์ บ้านน้ำท่วมมันก็ท่วมอยู่ อาจารย์ไปทุกข์ยังไงมันก็ไม่หายท่วม เพราะฉะนั้นก็ ใช้คำว่าต้องอยู่กับมันให้ได้อะ อีกสักเดือนหนึ่ง มันแห้งไปแล้วอาจารย์ก็จะรู้สึก คิดถึงอะไร เอาอย่าเอาพูดเรื่อยไปนะอาจารย์มาเรียนเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ อาจารย์ก็บอกโอ้ยลำบากเสาร์อาทิตย์ทีเนี่ยก็ต้องกระหืดกระหอบกระวีกระวาดมา ผมจะบอกเมื่อไรอาจารย์เรียนจบแล้วอาจารย์จะรู้สึกว่าเฮ้ยทีนี้เช้าวันเสาร์ขึ้นมาคุณไปไหน เอาผมมีตัวอย่างอาจารย์ ผมไปสอนที่ คณะรัฐศาสตร์ ภาคพิเศษ จะรู้จักไหม ไม่รู้จักแปลว่าอาจารย์ไม่ฟังข่าวอะไรเลยรัฐศาสตร์ภาคพิเศษดังมากเพราะว่ามีคนดังๆมาเรียนตั้งแต่รุ่นที่หนึ่ง ดังใน ทุก สาขาวิชาชีพ เนาะ พวกนักการเมืองยกโขยงมาพวกพ่อค้าวานิชทั้งหลาย โอเคเอ่ยชื่อท่านก็คงรู้จักพวกดารา โอเคขนาดเอโอเนี่ยมันก็แต่ตอนนี้มาเรียนรามนะ เรียกมันเอโอมาริโอมาเวอร์ แต่ถ้าดารารุ่นเก่าๆอย่าง สอนราม เฮ้ยแล้วมันจบไปตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเอ่ยชื่อมันเพราะอะไรรู้ไหม มันมาผมบอก หนุ่ม นายเนี่ยไม่ได้สอนรามหรอกไม่ใช่สอนราม มันก็บอกใครอะไรผมบอกผมเนี่ยสอนราม สอนสอน มันเลยบอกว่าโอเคโอเคตกลงผมเรียนรามอาจารย์สอนราม อ้าวเราครูภาษาไทยเราก็เล่นคำพวกเนี้ย นะเราไม่ได้วัดอะไร เอาเนี่ยเอ่ยชื่อเนี่ยเอ่ยชื่อด้วยความ รู้สึกดีๆเพราะพวกนี้เนี่ยยังไงเสียมันก็ขยันมาเรียน เรียนจนจบอะได้ปริญญาไป แล้วมันก็ไปประกอบสัมมาชีพ และที่สำคัญก็คือว่า ผมทำงานประชาสัมพันธ์เนี่ยมีอะไรจะไหว้วานโอ้มันมา ทำให้ ไม่เอาตังค์ถึงเอาเราก็ไม่มีให้มัน อะ บอกผมเนี่ยพูดอะไรตรงไปตรงมา อาจารย์เห็น ขอโทษ อาจารย์เห็นสปอตโฆษณา รับนักศึกษาใหม่ปีนี้ไตรภพลิมประพัฒน์ เนี่ยตอนแรกเราจะเอามาริโอ แต่ว่าทำไมรู้ไหม มันบอกโอ้ยินดีครับอาจารย์ครับเมื่อไหร่ยังไงแต่ต้องติดต่อผ่านผู้จัดการ ถามผู้จัดการมันบอกโอ้ตอนนี้เวลารับงานเนี่ย2 ล้าน ผมบอกขี้หมาเอ้ยกูจะเอาที่ไหนไปให้2 ล้าน เนาะ จะเอาคนดังคนโน้นคนนี้ ก็มีคนหัวดีบอก เอาต่อยไตรภพสิ ตอนหนึ่งต่อยไตรภพก็ยังหนึ่งดูดีสองเขาก็ยัง เรียกว่า คนที่รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาอะไรก็ยังรู้จัก เด็กๆมันก็โอ้น้าต่อย อะไรเงี้ย แล้วก็ ขอโทษนะครับ บอกถ้าจะเอาไตรภพก็ต้องอาจารย์ประทีปไปบอก ไตรภพเนี่ย กับผมรู้จักกันมานาน ตั้งแต่เขามาเรียนที่นี่เขาเรียนนิติศาสตร์ ตอนที่เรียนอยู่ก็โอเคจากกันอะไรกัน แล้วพอตอนที่เขาไปทำรายการทีวี ผมก็บังเอิญไปเป็นกรรมการรางวัลโทรทัศน์ ไม่ได้มาโอ้อวดอะไรนะแต่เธอควรรู้รางวัลโทรทัศน์ที่ชื่อเมขลาเนี่ย ผมเป็นคนคิดกันกับอาจารย์ จินตนายศสุนทร เจ้านายผมเคยเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการที่นี่ อาจารย์จินมาชวนผมเพราะอะไร เขาบอกว่าไอ้คนที่มันออกมาพูดทางโทรทัศน์มันควรจะพูดถูกๆอาจารย์ไปดูซิว่ารายการมันเป็นยังไงแล้วใคร ถ้ามันดีก็เลือกมันมาให้รางวัล เพราะว่าเราจะทำรายการเราจะให้รางวัลเนี่ยเพื่อให้กำลังใจคนที่ทำคุณงามความดีเหมือนเอมมี่อวอร์ดของอเมริกา มันใช้วิธีนี้ ก็ทำ ไตรภพเนี่ยก็ต้องให้มัน เพราะว่ามันสามารถ ในด้านพิธีกรเกมโชว์เนี่ย นะ ก็ขอโทษเมขลาเนี่ยทำไประยะหนึ่งมันก็เป็นเมขโล ตามที่สื่อมวลชนมันเรียกแทนที่จะให้กัน10กว่ารางวัล20รางวัลเนี่ย บางปีตักเข้าไปต้องเกือบ50รางวัล50รางวัลก็4โหล2 4 48มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า คนสมาคมที่เราไปโคด้วยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย มันเปลี่ยนนายกสมาคม แล้วก็คนที่เป็นนายกสมาคมใหม่เนี่ยเขาก็เที่ยวไปเอา อะไรอะ ชื่อ รายการโน้นรายการนี้มายัดใส่มือกรรมการ บอกเนี่ยฝากให้มันหน่อยเพราะมันให้สปอนเซอร์ เป็นงั้น เอาพูดก็พูดไอ้นายกสมาคมคนนี้มันก็ตายไปแล้วผมไม่อยากเอ่ยชื่อ เนาะ ก็เปลี่ยนมาอะไรมาเราก็เลย เลิก รางวัลเมขลา คนตั้งชื่อรางวัลเมขลาคืออาจารย์จินตนายศสุนทร เนาะ เราก็เลยมาทำ รางวัลโทรทัศน์ทองคำ ซึ่งไม่โหลแน่นอน ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ เอาไม่เชื่อตอนเขาให้รางวัลโทรทัศน์ทองคำเปิดดูสิจะมีชื่อจากที่เป็นกรรมการ อาจารย์อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้ ผมบอกด้วยความสัตย์จริง ตัวผมเองเนี่ยยังไงผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมไม่มี ดังมากดังน้อยไปกว่านี้อะไร